갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่กลิ่นสังนะคะ หรือร้านกาแฟไร่กลิ่นสังนะคะ มาพบกับพี่นุแม่ค้าปากแดง จากร้านกาแฟไร่กลิ่นสังนะคะ วันนี้นะคะพี่นุจะมาแนะนำสูตรการทำกาแฟปั่นค่ะ กาแฟปั่นหรือว่าเนสกาแฟปั่นนะคะ เป็นที่นิยมของลูกค้ามากๆเลยนะคะ กาแฟปั่นนะคะ เพราะว่ามันทานง่ายนะคะ คือสามารถทานได้ทั้งน้ำแข็งแล้วก็น้ำเลยนะคะสำหรับสาวกของคนที่ชอบน้ำปั่นนะคะ สูตรของพี่นุจะเป็นสูตรที่เข้มข้นกลมกล่อมนะคะ ลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเปิดร้านกาแฟเล็ก ๆ เป็นของตัวเองนะคะ อาจจะเปิดที่หน้าบ้านนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกาแฟรถเข็นหรือว่าอยากจะทำร้านเล็ก ๆนะคะ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะอาจจะทำเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมนะคะ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ เพื่อนๆมาถูกทางแล้วค่ะ เพราะว่าพี่นุเนี่ยนะคะ จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับเคล็ดไม่ลับต่างๆนะคะ ในการชงชากาแฟเครื่องดื่มหรือการทำน้ำปั่นนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆ โดยไม่ต้องเสียเงินเสียทองไปซื้อแฟรนไชส์หรือว่าไปซื้อสูตรต่างๆมาเลยนะคะ เพราะว่าพี่นุก็เอาประสบการณ์จากตัวเองนะคะ จากการที่ชอบทานกาแฟนะคะ เห็นร้านกาแฟสวยๆน่ารักนี่ก็จะต้องเข้าไปเช็คอินนะคะ แล้วก็พี่นุก็เรียนรู้สูตรจาก YouTube แล้วก็ Google ต่างๆนะคะ โดยไม่ต้องไปเสียเงินค่าสูตรหรือว่าไปเสียเงินเรียนเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ อยากประหยัดต้นทุนต้องดูช่องพี่นุเอาไว้เลยนะคะ ติดตามพี่นุเอาไว้เลยนะคะ กดติดตามยังคะอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องพี่นุเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสูตรใหม่ๆ แล้วก็เคล็ดลับต่างๆนะคะ ในการเปิดร้านกาแฟเล็กๆว่าร้านกาแฟพี่นุเนี่ยก็เป็นร้านเล็ก ๆเหมือนกันนะคะ ก็คือเปิดขายที่หน้าบ้านนะคะ ค่อยๆทำด้วยการคิดสูตรของตัวเองดูจาก YouTube ดูจาก Google แล้วก็ไปสรรหาทานกาแฟจากที่ต่างๆมา แล้วก็นำเอามาประยุกต์ใช้กับร้านของตัวเองนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ติดตามพี่นุเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกาแฟปั่นกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับส่วนผสมในการทำกาแฟปั่นก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ผงกาแฟเนส สอง น้ำตาลทราย สาม ครีมเทียม สี่ น้ำร้อน ห้า นมข้นหวาน หก นมข้นจืด เจ็ด น้ำแข็ง เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ แก้วชงพร้อมนะคะ ใส่ผงกาแฟนะคะ ลงไปที่สองช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่ง สอง จากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ ครีมเทียมนะคะ สองช้อนโต๊ะ หนึ่ง แล้วก็สองค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ คนส่วนผสมให้น้ำตาลทรายและครีมเทียมละลายนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่นมข้นหวานไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ขูดใส่ลงมาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ และเราก็เตรียมนำไปปั่นเลยนะคะ สำหรับแก้วน้ำแข็งนะคะ พี่นุใช้แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราจะใส่น้ำแข็งไปที่ หนึ่ง แก้วครึ่งนะคะ ใส่ลงไปก่อนแล้วนะคะ หนึ่ง แก้ว แล้วก็ตามอีกครึ่งแก้วค่ะ จากนั้นนะคะก็นำน้ำกาแฟนะคะ ที่เราผสมเอาไว้แล้วนะคะ เทลงในโถปั่นเลยค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เริ่มทำการปั่นเลยค่ะ เมื่อปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ ก็ปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็นำมาเทใส่แก้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ สูตรกาแฟปั่นของพี่นุนี่นะคะ มันก็จะไม่เหลวจนเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ปิดฝานะคะ ใส่หลอดค่ะ หลอดที่ใช้นี่จะเป็นหลอดแบบตักได้นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กาแฟปั่นค่ะ หรือว่าเนสกาแฟปั่นนะคะ เป็นไงคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ทุกเมนูที่พี่นุบอกไปนี่ทำง่ายหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นุจะชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ อืม อืมชื่นใจมากๆเลยนะคะได้เข้มข้นนะคะ
ได้ความความ
ได้ความเข้มข้นของกาแฟนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่หวานมันกลมกล่อมนะคะ เข้มข้นหวานมันนะคะ กลมกล่อมละมุนละไมมากๆเลยนะน้ำปั่นของร้านพี่นุเนี่ยนะคะ
สูตรนะคะ
พี่นุก็จะเน้นปั่นแบบว่าใส่น้ำน้อยๆหน่อยนะคะ เพื่อว่าพี่นุอยากจะให้แบบว่าเวลาเรากินน้ำปั่นเนี่ย เราก็เหมือนเราได้กินเกล็ดน้ำแข็งไปด้วยนะคะ พี่นุก็เลยทำสูตรน้ำปั่นออกมาเป็นในลักษณะที่แบบว่าคล้ายๆเกล็ดหิมะนะคะ ก็คือแบบว่าอยากจะให้กินแล้วแบบว่าได้สัมผัสถึงความเย็นความสดชื่น ความละมุนละไมอะนะคะ ได้กินเหมือนได้กินน้ำแข็งอร่อยมากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำเอาสูตรของพี่นุไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้พี่นุมาแนะนำสูตรไหนหรือเมนูอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือพี่นุขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้พี่นุขอบคุณและสวัสดีค่ะ บุยบุยค่ะ